เลย
ทีมงานคุณภาพมาแล้วนะคะ
3 เอ้ยบ่าย 2 นู่น
มาแล้วมาแล้ว
เล่นเว้ยเล่นอยู่ในเฮือน
ทีมงานคุณภาพ <laughs> อันนี้
คนไหน อันนี้ เปา อันนี้อิง
เปาอันนี้อิงเหรอ อันนี้น้องอะไรคะ
อันนี้อ่างเปา
อ่างเปา อันนี้น้องไอด้า
จำได้จำ
หน้าคือปลาบูนี่น้องไอด้า
โตสุดละแก่สุด
ด้าคือปลาบูแท้ด้า อันนี้น้องอ่างเปา
มันหักแน่ล่ะเดี๋ยวเสริมเอาใหญ่มาเนาะ
<laughs>
ใหญ่มาเสริมเอา
มาสวยเอาตอนใหญ่บ่
อืม
เดี๋ยวโตไปก็สวย
อีไปสายด้า
บ่กล้าเฮ็ดไว้ย่านมันนะอันนี้อุ๋งอิงนะคะ
ไปสายวิวน่ะมาพี่
อุ๋งอิงนะคะ
ไปใส่บอกเลย
อิงจ้า
อีหลาหนาวบ่ลูก
เอ๊ะอิงเอ้
หนูหนาวบ่หนูคือหนาวอีหลาคือยิ้มหวานแท้
ย
หนูคือยิ้มหวานแท้
เฮ้ย
อะยิ้มสวยๆค่ะ
อิงอิง อิง
ยิ้มสวยๆ
ยิ้มดูอิงอิง ชึงชึงดูจะชึงชึง
หนาวเป็นอยู่บ่นี่ฮะ
ชึงชึงดูจะชึงชึงจะชึงชึง
หลวงพ่อใหญ่บ่แม่แม่นหลวงพ่อใหญ่บ่นี่
จากพระอาจารย์เพิ่นเอาให้
ไปสาย
เป็นตาแพงแท้
เออ
พระอาจารย์บ้านเฮา
หลวงพ่อใหญ่
หึ
เออเพิ่นเอา
หลวงพ่อใหญ่
อยู่วัดปากแซงบ่
หลวงพ่อใหญ่วัดพิษ
บ่
อืม
วัดพิษโสภาราม
อืม เออ
เพิ่นได้มาให้ผู้ละอันน่ะ
อ๋อหลวงพ่อใหญ่
ก็ของข่อยนั่นเด้อันเพิ่นเอาให้หลวงพ่อมันเก็บ
พระครู
พระปริยัตยากรนะคะไหนแม่ดู
เอาให้ของข่อยว่าสิถามแม่ดองอยู่นี่ว่าพระมัน
ไหนแม่ดู
มาพี่
ถามอยู่มื้อนั้น
อ๋อเพิ่นให้ผู้ละองค์
คันบ่อีหลีเราบ่ได้ให้แล้วลูกแต่รุ่นแรก
โอ๊ยไปหมองเกาอีก
เราเห็นแล้วเราเอาให้ข่อย
จักเป็นรุ่นใดหั้นแหล้วหั้นแม่นดอก
หลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะคะทุกคน วัดพิษโสภารามเนาะ
ที่อยู่พ่อนั่นจัง
ย่างเป็นตาแพง
ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่นะคะ
วัดอีหยังก่อน
คุ้มครองอีหลาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เพิ่นให้ลงมาได้คือยังใหม่ๆอยู่
ให้หนูเป็นคนหูคนดีเด้อ
เสาก่อนนี่เด้
อ่ะเอาใส่ไว้ลูก
เออเจ้าลงไป
เพิ่นบอกเพิ่นมาบิณฑบาตแล้วพาหลานน้อยลงไปวัดในเด้อ
เอาใส่ไว้อีหล่ะเอาใส่ไว้ โอ้ยปีนแล้วหัวทิ่มหัวทิ่ม
เออโว้ย
ทิ่มบ่นี่
พาหลานน้อยลงไปวัดในเด้อสิเอาของดีให้หลานว่าซั่นเพิ่นว่า
ทิ่มบ่นี่
ของข่อยเรามาบิณฑบาตเราเดให้
หลวงพ่อใหญ่
พ
พอดี
ี่
ย่างเป็นตาแพง
ตัวอันนั้นหลวงพ่ออีหยังเด้อตัวเป็นเงินนั่นโตเส้นดำเนี่ย
จ้าจ้าแล้วมันสิตกนะคะมันจะตกค่ะ
มันสิออกถนนได้เดี๋ยวนี้
บ่
ตกบ่แม่นี่
อยากออกถนนบ่
มันก็ยังบ่ตกจักเทื่อเดะล่ะ
บ่กะย่านอีหลาอยากออกอีหลาอยากออกบ่นะ
ไม่ออกมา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 
<laughs> โอ้ย
ผันจอดมันเป็นแนวนี้
เออแล้วจอดมันเป็นแนวนี้
โอ้เราบ่ให้จอด
บ่เราบ่ให้จอด
เออ
อืม
เราให้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโยกอยู่หั่น
โอ้ย มันเป็นตามักเลาะแท้น้อบาดนี้
เพราะมันสิหนักกว่าอีตี้บ่เฮ้ย
<laughs>
โอ้งี้
ว่าแม่นสิได้ลูกพี่วะนาง
อี
ผู้ดีเนาะ
ตี้ก็ว่าอีโตได้แล้วก็ยังอันนี้อีกอยู่จัง
เอื้อตี้นั่นแหมผู้ดีลูกมันผู้ดีเบิดเด้อ้อยน่ะมันได้ลูกผู้ดีเบิดซุคน ลูกมันผู้ดีแหม
ใครแหน่แต่ดังมันบ่หักหั้นล่ะดังมันบ่
บ่ลูกมันผู้ดีเบิดซุคน พอมันไข้คือว่าไอ้วีเลาก็ไข้อ้อยมันก็ไข้ไปไสอีนางนี่ไปไส ไปไหนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายดู
บ๊ายบายแม่ดูสิโอ๊ยทำไมเก่งจังเลยบ๊ายบายบ่ทางพุ่นก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายนั่น <laughs> อันนี้ก็บ๊ายบายคือกัน
บ๊ายบายทางนี้ค่ะ บ๊ายบายจ้าสวยทำเป็นไหมจ้าสวยทำเป็นไหมคะทำเป็นไหม
จ้าอยู่บ่ทันเป็นบ่ทันคล่อง
บ่ละเป็นบ่
บ่ทันคล่องหัดอยู่ก็บ่ทันคล่อง
ก็ปีนโพดนี่แหม่เนี่ยอีนางสิปีนไปไส
เนี่ย เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเอาเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ย้านตก เราบ่ให้จอด
โอ้ยบ่ให้จอดคันจอดแล้วปีนขึ้นโลด
อ่ะไปไปไป บ่ต้องจอดไป
คันจอดแล้วปีนขึ้นโลดคันไปอยู่จั่งซี้ล้อติงอยู่จั่งซี้เลาก็บ่ปีนเด้
ไป <laughs>
ไป
เอาไปไปว่าซั่น
ไป ไปไป
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแม่ก่อน
นี่ บ๊ายบายแม่ติ๋มลูกหลาน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยจะมันหลาย ไปไป
จ้า
รถ ล้อจอดก็บ่ได้
เออ บ่ให้จอด
กระโพดแล้ว
ก็เที่ยวมาฮอดนี่
พู้น
ฮอดนี่ก็กลับเมือทางนั้นก็ฮอดเรือนแม่เมืองเอาเรือนที่กรม
ไปอีกแล้ว เพราะว่าเลารู้แม่นบ่ว่า อั่นฮอดไส
อือ
เคย
เคย
พาลูกพาหลานย่างเลาะนะคะทุกคนยามมื้อแลง ผู้เฒ่าผู้แก่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จักแม่นหลาย
ฮ้อยอยู่จุ่มหั้นมันเท่าใดล่ะ
<laughs> ลูกหลายหลานหลายบ่ขาดเนาะแม่เนาะ
เออ
บ่ขาดเด็กน้อยแหม
เรือนเราก็สอง
อืม
สามรุ่นสาวก็ห้าโลดนะเรือนเราเทิง
อืม แม่นอยู่ เด็กน้อยมันใหญ่นำกัน
เรือนเราก็ห้าเรือนยายทิพย์ก็สอง
เออ
เรือนก็สอง
มันหลายแรงโอ้ยช่างก็ได้
เรือนเขานั่น เดียว
ไป เป็นหยังล่ะรถน่ะ คือซ่อมแต่ช่างนี่ โอ้ย จักแม่นซ่อม อ๋อ บรรยากาศยามมื้อแลงทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ พาลูกพาหลานย่างเล่น พาน้องมาเด้อวิตา พาน้องดามา ออกกำลังกายนะคะทุกคน อากาศก็หนาวหนาว แดดแรงอยู่นะคะ แต่ว่าอากาศก็หนาวนะคะ อิหยังล่ะคาคอมันบ่ กินหยังนาง
มันย่างมันคอแห้งบ่จัก
เอาน้ำใส่ปากมันแหน่ เอาน้ำให้กินแหน่
มาพี่นะไม่เห็นยังนะมาพี่
ไปแล้วนะคะทุกคน เอาบรรยากาศบ้านๆมาฝากนะคะ บ๊ายบายก่อนด้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 <laughs> ไปแล้วค่ะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน